สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ ผมได้พาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของ Joffre Lake ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่ตั้งอยู่ในรัฐ British Columbia ประเทศแคนาดา แล้วก็ได้พาไปชมทะเลสาบที่อยู่ชั้นล่างสุด หรือเรียกว่าเป็น Lower Lake ไปแล้ว ในส่วนของคลิปนี้ ผมแล้วก็ทีมงานน้องๆนะครับ ก็กำลังจะเดินขึ้นเขา พาคุณผู้ชมไปชมต่อกันที่ชั้นที่ 2 ก็คือ Middle Lake แล้วก็ไปจบที่ชั้นสุดท้ายก็คือ Upper Lake นะครับ เลยนะ ถูกป่ะ ไม่เห็นผมเราต้องรีบอ่ะ เพราะในที่สุดเราก็ไม่เจอพวกแก๊งนั้นแล้วนี่
เดี๋ยวเราแก๊งนั้นเรากลับไปเจอ
ใช่ที่โมได้เลยขนาดนี้
คือแล้วช่วงนี้คือแบบใบไม้มันเริ่มเปลี่ยนสี
และทางค่อนข้างไกลพอสมควร ตามกันมานะครับ ก็ stop ที่2 stop แป๊บเดียวนะฮะ
ยังอยู่ lower lake อยู่ครับ
เพื่อถ้ายังอยู่ใช่เรายังอยู่ Lower Lake อยู่ยังไปไม่ไกลขนาดนั้น แต่ว่าให้ดูข้างอีกทีหนึ่งว่ามันสวยมากๆนะฮะดีนะฮะได้ไม้เท้ามาช่วย นี่ขนาดเราขึ้นมาได้
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ
ใช่ไหมขึ้นมานี้เอง
นิดเดียว
แล้วนี่ระดับความสูงยังไม่
ยังไม่สุด
ได้ไต่เท่าไหร่เลยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ Middle Lake นะ
โอเค
เหนื่อยซะแล้ว
เหนื่อยแล้วนี่ขนาดฟิตมากนะคือก่อนมาออกกำลังกายปั่นจักรยานนู่นนี่นั่น แล้วก็มาแวนคูเวอร์ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ช่วงมาก่อนนั้นนี้ก็ฟิตทุกวัน
ทำอะไรครับออกกำลังกายอะไร
ก็ออกกำลังกายอะออกกำลังกายแถวในเมือง
โอ้เกาก็คือแบบชันแบบประมาณ2 เท่าของอันนี้ได้
อ๋ออันเนี้ยฮะ
ความชัน
ฉันยังไม่เคยไปนะ
กราวอาจารย์อย่าไปแต่กราวมันมีกระเช้าขึ้นกระเช้าได้
ขึ้นกระเช้าได้ครับขึ้นกระเช้าครับ
อ๋อ
แต่ข้างบนสวย
แล้วไม่แล้วความสวยสวยเท่านี้ไหม
สวยคนละแบบข้างบนจะแบบเห็นวิวแวนคูเวอร์
ไม่ แต่ที่เราไปไม่ค่อยสวยนะ
แต่มันไม่ได้ไกลจากแวนคูเวอร์เท่าไหร่เนี่ย
หมอกจางๆไง
ไม่ไกลถ้าอยากไปเดี๋ยวคราวหน้าพาไปได้
หมอกจางๆและควัน แล้วก็แดดนะ ที่เราไปไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่
นี่สมมติว่าเรามากับแฟนนะก็เป็นอีก mood หนึ่งป่ะ
อ่ะ
ใช่ป่ะ
ถ่ายอยู่ปะถ่ายอยู่โอเคพูดไม่ได้
ก็ ค่อยๆหนุ่งหนิงกันขึ้นไป
แล้วไม่ไหวก็ให้แฟนช่วยอุ้ม <laughs> ช่วยอุ้มฉันหน่อยอีดอกแฟนถีบตกเขา วายวายวายช่วยด้วยค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
โอ๊ยตายละ นี่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง 50%
ยังไม่50%แล้วก็ยังไม่ถึง Middle Lake เลยอ่ะใช่ไหมเขาเรียก Middle Lake ใช่ไหมคือแต่ว่าโหดมากให้กิจเล่าดีกว่าว่าโหดยังไงอ่ะ
ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็นเนินขึ้นจาก lake lower lake มา middle lake เนี่ยจะเป็นช่วงที่โหดที่สุด
แล้วมันชันด้วยนะ
เป็นช่วงที่ชันที่สุดตรงนี้อาจารย์ก็หมดสภาพแล้วเพราะว่า
จริงๆนี่ขนาดว่าดิฉันนะฟิตมากนะคะฟิตเปี้ยเลยเนี่ย
อาจารย์ออกกำลังกายเยอะ อะไรฟิตนะฮะ
ฟิตฟิตฟิตแล้วก็ตอนแรกขึ้นมานึกว่าจะหนาวนี่ต้องถอดเสื้อทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวจะบังคับให้เด็กทุกคนเนี่ย เปลื้องผ้าเดินบนเขา ว้ายตายแล้วมาถึงแล้วตายแล้ว โอ้โห my god คุ้มค่าคุ้มค่ามา ถึงแล้วนะครับ Middle Lake คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมันสวยมากมันสวยเกินคำบรรยายจริงไปมาหลายที่นะไปทั้งออสเตรเลียทั้งนิวซีแลนด์ไปสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นความสวยอีกแบบหนึ่งอ่ะคือโอ้ยสวยมาก แล้วเราเดินขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าอากาศเนี่ยมัน pure มากก็คุ้มค่ามากๆใครที่มาเที่ยว British Columbia นะฮะ อันนี้นี่คือเป็นอันที่พลาดไม่ได้คือขนาดอ่อนแออย่างดิฉันนี่ยังขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นมาได้นะครับ เอ้ามาถึงตรงนี้ละนะฮะเอ้าหมีเกตอธิบายสิคนท้องถิ่น
ก็คือที่ trail เนี่ยครับที่ฟาร์มเนี่ยก็จะแบบมีหมีมีอะไรเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีป้ายเตือนว่า
ให้อาหาร
ถ้าเจอหมีเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไง ก็คือพยายามออกห่างนะ
เอางี้ถ้าเจอหมีให้พยายามออกหาหรือไม่ก็ให้รีบหาผู้ชายมาแล้ว ผู้ชายเป็นตัวแบบว่าช่วยเราหน่อยเป็นชิลให้เรา
แนะนำชาวตำตัวกับชาวช่องประวินหน่อยครับชื่ออะไร
อันนั้นอะไร นี่น้องพล
น้องพล
ชื่อพลครับ
น้องพลอ่ะพลมาทำอะไรที่แวนคูเวอร์
ตอนนี้มาเรียนครับ
มาเรียนเหรอ
มาเรียนWeb Development ครับ
พลมาได้นานยัง
ปีหนึ่งแล้วครับ
ก็คิดว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆโอเคโอเคพลมีแฟนยังอ่ะ
คิดอยู่ ยังครับ
โอ้
เออ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอย่า spoil ไปทำอย่างนี้
นี่นี่นี่ให้ดูความสวย
เรามีนางแบบอยู่ตรงนู้นนะฮะเป็นนางแบบผู้ลี้ภัย
นี่นางแบบ นางแบบยักษ์นางแบบยักษ์
นะฮะนู่น เป็นนางแบบโฆษณาเสื้อผ้าลูลูเลมอน
พร้อมไป จะหยุดทำไมอะเดินไปเลย อย่านางงาม อย่านางงาม อมยิ้ม
อุ้ยเสียวมากเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แต่นี่คือจุดยอดนิยมใช่ป่ะทุกคนใช่ไหมทุกคนเนี่ยเจอมาแล้วเนี่ยก็จะเจอภาพนี้เนี่ยใน
ใช่ครับ
IG นะฮะก็แต่วันนี้ได้รับทราบว่าน้ำมันขึ้นไม่งั้นเนี่ยเราสามารถจะเดินไปได้แล้วไปถึงตรงนู้นแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะฮะ เอาเป็นว่า เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีสวยกันนี้สวยนี้สวยนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไป Upper Lake ไปดูความสวยมากกว่านี้กัน โอเค ในที่สุดมาถึงแล้วนะฮะ โอเค นี่คือ Upper Lake สิ้นสุดการเดินทางทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าค่อยๆเดินไต่ขึ้นมานะฮะ ก็ความสูงเท่าไหร่เนี่ยมีใครทราบไหม ไม่มี <laughs> ไม่กูก็เอา
ไป Google เอา
รู้สึกว่าเป็น personal great achievement ในการมาถึงที่นี่ขึ้นบนถึงบนนี้นะฮะ ก็ไม่รู้สึกมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ แต่ก็มันก็ไม่ยากจนถึงเป็นเรื่องที่มัน impossible แต่ก็ยอมรับว่าคุ้มจริงๆนะฮะ ใครที่มาเที่ยวแคนาดามาเที่ยวฝั่งพูดอีกทีมาเที่ยวฝั่ง British Columbia ต้องมาขึ้น Joffre Lake ตรงนี้นะฮะ มันก็เราขึ้นมาถึงจุดสุดยอดละ ดีมากๆ แล้วก็อากาศตอนนี้เนี่ยกำลังดีกำลังเย็นๆนะฮะ ไม่ร้อนมาก เอาเป็นไงอ่ะ บอกลาท่านผู้ชมดีกว่านะครับ จาก Joffre Lake อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในปีหน้านะครับ 2566 โชคดีปีใหม่ รักษาสุขภาพกันนะครับ ขอให้รวยๆ แล้วเจอกันปีหน้านะครับ บ๊ายบาย
จะเป็นลมหรือยังครับเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย ในที่สุดมาถึงแล้วนะฮะ แล้วนะฮะ แล้วนะฮะ โอเค